โจ๊กนี่พอนึกออกโจ๊กข้าวกล้องใช้ข้าวกล้องมาทำแต่สามสหายที่ว่าคืออะไรครับ
ค่ะ ค่ะ สามสหายก็ล้วนแต่เป็นอาหารย่อยง่ายของเรานะคะอันได้แก่ปลานะคะไข่แล้วก็เป็นวากาเมะ
ครับ แซลมอนนะฮะ สาหร่าย
สาหร่ายนะคะเป็นสาหร่ายก็เป็นเส้นใยอาหาร
ครับ ครับ
ที่ละลายน้ำได้ นะคะ
ดูแล้วก็ไม่น่าจะยากเท่าไหร่แต่วิธีการทำต้องมีขั้นตอนเล็กน้อยใช่ไหมฮะ
ไม่ยาก ค่ะ มีขั้นตอนเล็กน้อยนะคะเริ่มจากเราต้มข้าวกันก่อนเลยนะ
อ่ะเริ่มจากอะไรครับพี่ป้อม ดีครับ
ค่ะ
นี่พี่ใช้ข้าวเป็นข้าวกล้องนะฮะ
เอาข้าว เป็นข้าวกล้องค่ะอันนี้คือเขาอาจจะผสม
แต่ทำไม มันเม็ดเล็กๆหักๆอะไรอย่างนี้
ก็คือตำ
อ๋อตำเลยเหรอฮะ
ใช่การแพทย์ทางเลือกเนี่ยเขาก็บอกว่าการตำเนี่ยมันจะทำให้เราได้คุณค่าทาง
ครับ
โภชนาการเนี่ยที่มากขึ้นได้สารอาหารได้ตัวยาที่ดีแต่ในทางการแพทย์แผนปัจจุบันก็คือเราก็สามารถที่จะทานได้ทุกรูปแบบ
อืมอ๋อเหรอฮะ ครับ <laughs> อ้าวเพราะฉะนั้นเราตำเพราะเราทำเป็นโจ๊กด้วยครับ
เราตำใช่
งั้นผม แล้วก็ใส่ข้าวกล้องลงไปเลยนะครับ
ค่ะ
ใส่ข้าวกล้องไปเลย
ค่ะ
แล้วก็ต้มไว้เลยเหรอฮะ
แล้วก็คนๆแล้วก็รอเขาสุก
ครับ
ค่ะ
คือขั้นตอนต้มนี่ใช้เวลานานไหมฮะอันนี้
ค่ะ ก็เป็นครึ่งชั่วโมงเนาะ
ครึ่งชั่วโมงนะ
ค่ะ
งั้นเราก็ปล่อยทิ้งไว้ก่อน
ปล่อยทิ้งไว้ก่อนค่ะ
ครับ ระหว่างนี้ครับพี่ป้อม
ค่ะ
ผมก็ได้เอาเนื้อสัตว์มา2 จาน
อืม ค่ะ
ก็คือเนื้อหมูและเนื้อปลาแซลมอน
ค่ะ
วางคู่กัน
อืม
คือถ้าพูดถึงอาหารที่ดีกับคนที่เป็นโรคกระเพาะเนี่ยควรจะเป็นอาหารที่ย่อยง่ายใช่ไหม
ค่ะ ถ้าสมมติว่าเขาปวดท้องมากเขามีอาการมากอย่างเงี้ยค่ะหรือว่ามีแผลในกระเพาะร่วมด้วยอย่างเงี้ยเราก็อาจจะต้องเป็นอาหารอ่อนย่อยง่ายหน่อยนะคะเนื้อสัตว์ที่เราเลือกเนี่ยก็อาจจะเป็นปลา
ครับ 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 ฮะ
ก็ได้นะคะ
เหรอฮะ
ใช
ย่อย่ง่ายกว่า
ย่อยง่ายกว่า
เนื้อหมู
เนื้อหมูนะถ้าเป็นหมูชิ้นเนี่ยมันก็จะใช้เวลาย่อยหน่อยนะแต่ถ้าสมมติว่าเราปรับเป็นสับหรือบดนะคะ
ครับ ฮะ สับ บด ก็จะดีขึ้น
ก็จะดีขึ้นนะ
ครับ ดูผิวของปลาเนี่ยนะฮะอันนี้คือเป็นชิ้นใหญ่ๆมาเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
อย่างนี้นะฮะนี่เอาก็ง่ายเลยนะครับก็จะเวลา
ค่ะ เขาก็จะย่อยง่าย
นี่เหมือนในกระเพาะเวลาบีบรัดแล้วก็ย่อยอย่างเงี้ยก็จะง่ายอย่างเงี้ยนะฮะ
<laughs> ค่ะ
อ่ะมาลองมาดูหมูกันบ้างนะครับหมูเนี่ยถ้าเป็นกระเพาะก็พยายามจะโอ้โห
คือถ้ากินชิ้นอย่างนี้คงไม่ไหวเนาะ
ก็ไม่ไหว
นะคะ
เราเทียบกันว่าอ้าวอันนึงก็เป็นชิ้นหนาเหมือนกันอีกอันก็หนาเนี่ยมาเทียบกันแต่ว่าแน่นอนว่าพอไปอยู่ในกระเพาะอาหารของเราเนี่ย
ค่ะ อ่า
ด้วยความที่ คือเหมือนเส้นใย
ค่ะ
ของเนื้อแต่ละชนิดก็ต่างกันใช่ไหม
ต่างกัน อันนี้เขาก็จะย่อย
ยากหน่อยใช่ไหม
ยากหน่อยแต่ถ้าสมมติว่าเอามาสับ
ครับ
เอามาบดอย่างเงี้ยค่ะ
นั่นจะดีขึ้นไหมฮะ
ได้หมดเลย ได้นะคะสามารถทานได้
ฉะนั้นคนเป็น โรคกระเพาะอาหารเนี่ยถ้าเกิดอยากรับประทานจำพวกเนี่ยเนื้อหมูอะไรต่างๆ
ก็ได้
ก็ทำให้มันละเอียดขึ้น
ใช่
สับบดอะไรต่างๆนะฮะ
ใช่หรือว่าเป็นชิ้นเล็กๆก็ได้นะคะ
เพื่อความรวดเร็วเมื่อต้มได้ถึงเวลาหนึ่งแล้วนะครับ
ค่ะ เราก็จะ
ข้าวของเราก็จะเป็นแบบนี้เป็นข้าวกล้องที่ผ่านการต้มมาเรียบร้อยนะครับก็จะเป็นอย่างนี้
ค่ะต้มเรียบร้อย
จากนั้นยังไงต่อครับ
ค่ะ เราก็เอาน้ำซุปมานะคะ
ทำซุปนะฮะนี่เป็นซุ
เป็นน้ำซุปไก่
ปไก่นะครับ
ค่ะ โอเค ใส่ไปครึ่งหนึ่ง
จากนั้นครับ รอให้เดือด
จากนั้นเราก็รอให้เขาเดือดก่อน
ครับ
นะคะ
ใส่ข้าวกล้องที่เราต้มแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ให้หมดเลยนะครับ
ใส่ไปหมดเลย อาหารที่มีเส้นใยอาหารเยอะอะค่ะ
ครับ
มันก็จะช่วยป้องกันนะ มีงานการศึกษาวิจัยที่บอกว่ามันจะช่วยป้องกันเรื่องของ โรคกระเพาะได้ด้วย
อ๋อนะฮะ
ค่ะ
โอ้ ต้มไปเรื่อยไหมฮะใส่ได้เลย
เราก็ใส่ เราใส่ทั้งหมดไปเลยแล้วกันใส่ผัก
ทั้งหมดเลยนะครับ
ค่ะ ใส่ผักใส่เผือกไปด้วย เอาเผือกมาต้มค่ะ
ผักเผือก นี้ก็ต้มมาแล้วนะครับ
ค่ะเผือกต้มมาแล้วนะคะ
ต้มมาแล้ว
ก็จะทำให้รสชาติเขาหวานแล้วก็อร่อยขึ้นเนาะ
นะ ครับปกติเผือกนี่ใช้เวลาต้มนานหน่อยแต่นี่เราต้มมาเรียบร้อย
ค่ะ ใช่ค่ะอันนี้เราต้มมาแล้วเรียบร้อย
แล้วก็ใส่
เราใส่ เจ้าตัว ผัก แล้วก็เห็ดลงมา แล้วก็ปรุงรส
แครอทนะครับ
ค่ะ ใส่แครอทลงไป
ใส่ไปเลยเห็ดหอม
ค่ะใส่เห็ดหอมใส่ลงไปหมดเลย
เห็ดหอมนะครับ
ค่ะ เห็ดหอม แล้วก็วากาเมะนะคะ เป็นสาหร่ายนะก็จะทำให้เราได้เส้นใยอาหารที่ย่อยง่ายด้วยเนาะ
สาหร่ายวากาเมะนะฮะ ฮะ
เดี๋ยวนี้ คนชอบทานกันนะ
ครับส่วนปลาเนี่ยเดี๋ยวลงทีหลังก็ได้เพราะว่าสุกมาแล้วด้วยนะครับ
ใช่ค่ะใช่ สุกแล้ว เดี๋ยวมันจะเละ เราก็ปรุงรสเลยไหม ซีอิ๊วขาว
ซีอิ๊วขาวใส่เลยนะครับ
ค่ะ ก็ใส่เลย
แล้วก็แน่นอนเราก็ย้ำเหมือนเดิมว่าอาหารอย่าเค็ม
ใช
แล้วก็แค่ปรุงรสนิดหน่อยนะครับไม่ได้ใส่เยอะเลยระหว่างนี้ถ้าเห็นว่าเอ๊ะน้ำจะเริ่มแห้งไปพร่องไปก็เติมน้ำซุปไป
่ ค่ะ อ่า
แล้วก็สุดท้ายครับเอาปลาแซลมอนที่เราหั่นเป็นชิ้นแบบนี้
ค่ะ
แล้วก็ลวกมาเรียบร้อย
ค่ะ ใส่ได้เลยค่ะ
ใส่ลงไปเลยนะครับ
แล้วเราก็ไม่ต้องคนแล้ว เราปล่อยเขาไว้
ตอนนี้เราควรจะต้มหรือตุ๋นไปนานแค่ไหนครับพี่ป้อม
ตุนไปเรื่อยๆ
ครับ
นะคะ คือจริงๆแล้วก็คือขึ้นอยู่กับว่าตัวเองด้วยนะ ต้องดูตัวเองเป็นหลักว่าตัวเองน่ะปวดท้องมากแค่ไหนต้องแบบให้อาหารอ่อนย่อยง่ายมากไหมอะไรประมาณอย่างเงี้ยเนาะ
ครับ อ๋อฮะ ถ้าปวดมากยิ่งอยากให้ย่อยง่ายมากต้องตุ๋นนานหน่อย
ก็คือ ใช่ก็ตุ๋นนานหน่อยนะให้เขาละเอียดละเอียดหน่อย
ฮะ
มันก็จะใช้เวลาในการย่อย
ครับ
น้อยลงนะคะ
แทบจะเป็นเนื้อเดียวกันเลยใช่ไหมเนียนเลยใช่ไหม
ใช่ แล้วก็ใช้รสชาตินะไม่ต้องจัดมากนะคะ
ครับ ต้องยังไงฮะควรจะยังไง
รสอ่อนๆหน่อย
อย่าเค็มมากอย่าเผ็ดมากอย่าเปรี้ยวมาก
นะคะ ใช่ ไม่เค็มเผ็ดเปรี้ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะบางทีบางคนทานข้าวต้มหรือโจ๊กเนี่ย
อืม ครับ
จะใส่น้ำส้มด้วย
อ๋อ
อืมบางคนจะชอบใส่น้ำส้มใส่น้ำปลาใส่ทุกอย่างในพวงนะคะ
ฮะ อืม กลายเป็นโจ๊กต้มยำ
ใช่ค่ะอืม
นะ นี่น่าจะได้แล้วไหมฮะ
น่าจะได้ละ
สมมติเราชอบขนาดนี้เราพอละก็ปิดไฟนะครับ
พอแล้วใช่ไหม
โหควันหอมฉุยเลย
โอเค ค่ะตักใส่ถ้วย
แล้วก็พร้อมเสิร์ฟนะครับ และก็สุดท้ายเรามีไข่ลวกนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็แล้วแต่คนจะชอบสุกขนาดไหนได้เลยตามสบาย จานนี้จะมีคุณค่าทางอาหารเหมาะสำหรับหรือดีสำหรับคนที่เป็นโรคกระเพาะยังไงบ้างครับ
ก็คือเป็นอาหารอ่อนย่อยง่ายนะคะเราใช้ข้าวกล้องด้วยนะข้าวกล้องเนี่ยมันก็จะมีเส้นใยอาหารเยอะนะคะมีโปรตีนที่ย่อยง่ายมีเนื้อปลามีไข่
ครับ อ่า ครับ อืม อืม
ใช่ไหมคะ
ครับ
มีผักด้วยถือเป็นผักก็คือสาหร่ายวากาเมะ
โอ้ ครับ
นะคะมีเส้นใยอาหารที่ย่อยง่าย
อืมครบถ้วนเลยนะครับ
นะคะ
หน้าตาดูดีมากเลยครับมาถึงขั้นตอนสำคัญ
ค่ะ
ชิมครับโอ้โหไม่รู้จะตักอะไรก่อนดีสามสหายนี่มากันครบถ้วนเลย
ใช่ค่ะ
แซลมอนเลยนะฮะครับ แน่นอนนะครับเราต้องแซลมอนด้วยสาหร่ายนิดนึงครับมีเผือกติดมาหน่อย
ค่ะ
โอ้
หอม
หอมคือกลิ่นข้าวกล้องเนี่ยกลิ่นชัดยังชัดๆอยู่เลยฮะ
ค่ะ
บางคนจะชอบหอมข้าวนี่หอมมาก
เป็นไงบ้าง
รสอ่อน
ค่ะ
ไม่เค็มไม่มีรสจัดอะไรงั้นแต่ว่ามันได้รสอาหารจริงๆ
ใช
ของปลาจ่ริงๆสาหร่ายจริงๆข้าวจริงๆอยู่ในนี้
อืมเป็นรสธรรมชาติของอาหารนะคะแล้วก็ใช้รสหวาน
ครับ
นะคะจากเผือกถ้าเราเคี่ยวเผือกนานๆเนี่ยเขาก็จะหวานนะ
อ๋อจริงด้วย
ใช่นะคะ
หรือถ้าใครอยากจะเติมอะไรเข้าไปที่ตัวเองชอบใช่ไหมฮะแล้วก็ตุ๋นนานๆหน่อย
ใช่
นะฮะก็จะได้เมนูที่เหมาะกับคนที่เป็นโรคกระเพาะนะครับแต่ทีนี้เมนูเดียวไม่พอ
ค่ะ
มีอะไรมาแนะนำอีกครับในช่วงหน้า
เป็นเครื่องดื่มค่ะเป็นเครื่องดื่มสุขภาพสำหรับผู้ที่เป็นโรคกระเพาะนะคะ
ครับ นั่นก็คือ
นั่นก็คือ น้ำนมข้าวโพดกล้วยน้ำว้าค่ะ
เคยได้ยินแต่น้ำนมข้าวโพดอันนี้เป็นน้ำนมข้าวโพดกล้วยน้ำว้าโอ้โห
ค่ะ ใช่ รสชาติจะเป็นยังไง
ครับ
จะทานกันได้ไหม
นั่นนะสิฮะแล้วทำยากไหมเดี๋ยวมาชมกันช่วงหน้าครับ
ค่ะ